อาจารย์ชุชัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอแม่หวัดดีแม่ตุ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าครบทีมแล้วอาจารย์ครบทีมแล้ว
โอ้โหอันนั้นนั่นผมเฮ็ดคำนวณอันนี้ทบไปทบมาแล้วก็เออเอาให้เบิ่งนู่นนี่ก็นะก็ดอกบ่ว่ามันมันกระโดดเนาะหมอเนาะมัน
ครับผม
เขาแต่เลขวิ่งเลขหกตัวเดียวมันก็บ่ได้เงินล่ะ
เออครับผม
อืมก็จังว่าไข่น้อยบ่ละหมอเอ้ย
โอ้ยนอนอาจารย์เนาะ
ไอ้รุ่นนี่นี่ผู้ว่าย่านเนาะออกไปแล้วมันต้องออกอากาศทั่วโลกเนาะหมอหมอนอนคือมันคักเด้อ
แบบนี้นะอาจารย์เราต้องขึ้นร้านนะอาจารย์เราต้องขึ้นร้านนะครับอืม
มันของ อยู่เดี๋ยวนี้
มีเขามีหลุดเรื่องธรรมดาค่ะ
เออ
จากว่าใจวอนจังหยังน่ะเนาะสิ่งก็
โอ้ย มันสิเป็นโรคกันนั่นเด้คิดหลาย
เอาบ่ไหน
มันโลกเครียดอาจารย์อย่าเป็นโลกเครียด
โรคเครียด
เห็นว่ามารวยไม่ต้องซีเรียสอาจารย์
เรียกเขา
อืม
แต่ซีเรียสก็
อ่า
ก็ว่าบ่ก็บ่อยู่ว่าบ่มันหังได้นั่นมันหังคือเห็นอยู่หั่นนะเพราะว่าหลังปั๊บนี่มันโอ้โได้ผมนั่นน่ะ
ครับผม ครับ
ใจผมก็โยบลงนี่ปรากฏว่าโรคภัยก็เป็นลูกกำเริบขึ้นเจ็บหลายขึ้น
อืม
อืม
เป็นจังซี่นะ
ครับเป็นโรคยังไงอาจารย์นะครับว่า
อืม เออผมก็อยากให้เขาแต่เที่ยวนี้ก็เรียกบ่หลายโตเด้อหมอเด้อเอาไปรถเนาะ
ครับ อืม
เออรู้สิจังไดคือบ่ทันพร้อมบ่บ่ทันได้ถามเนาะมีแต่ผมเว้าหลายกว่าเนาะ
เอาว่าเราอาจารย์ว่าล้น
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
อ่านะครับ อืม
แต่แม่ตุ้ยไปฮอดผมมันโทรใส่หมอรวยแล้ว ผมก็โทรใส่แม่ตุ้ยหั่นนะ
เออครับเกี่ยวขอไว้อาจารย์
ค่ะ
บ้านเฮือนอยู่ใกล้ไกลกันปานใดบ่จักเพิ่นแม่ตุ้ยก็ว่าเออสิหาหมอรวยซะก่อนว่าซั่น
ค่ะ ก็บ่ไกลค่ะ
เออบ่พอโลดอกอาจารย์ห้าร้อยโลนี่ละห้าร้อยเมตร
ก็ก็เดี๋ยว
<laughs> ห้าร้อยเมตรครับห้าร้อยเมตร
ว่าแม่นอยู่คนละอำเภอน่ะบ่ได้เด้คืออยู่คนละหมู่บ้านน่ะมันสิเสียเวลาน่
บ้านเดี
โอ้
ะ
ยวกันค่ะ
อืมก็เถิ
วันเดียวกันใกล้ๆกันนี่แหละครับ อืม
โทรไปก็เทิงเกรงใจแน่ย่านถือจังหวะทั้งพุ่นยากแน่เนาะจังซี่เนาะ
อืม ครับผม
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
อืมได้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำไปอาจารย์
กันนี้นะ ฮะ
เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำไปแล้วครับ
ว่าผมบ่เห็นหน้าน้ำลูกน้ำเต้าเขาดอกผมก็ทั้งที่เดียวอยู่นี่ล่ะคนเบี้ยพิการเอาจังซั่นเราเว้าง่ายๆว่าเบี้ยพิการ
อืม โอ้
คนกินเบี้ยพิการเอาง่ายๆโลดก็อย่าอธิบายเท่านั้น
ครับครับผมโอ้เนาะ
ของไผของมันนั่นนะอันนี้เป็นของผู้เออจะไปเฮ็ดจังไดมาแล้วมันยังเป็นไปจังซี่
ครับครับ ครับ
ถ้าตั้งแต่เลขขอให้เข้าเด้อจังไดก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ซอยเนี่ย
ครับผม
เอาเป็นเลขนี้ไปก่อนเลยเนาะหมอเนาะ
ครับผมวิ่งครับอาจารย์
เออของเลขกันวันที่เจ็ดได้บ่แม่นของวันอื่นได้วันที่เจ็ดได้ของฟังของทางบุญเด้อ
ครับผม
อืมขันจังใดก็ เขาแท้ละงวดนี้เพราะว่ามันในอาทิตย์หนึ่งมันซ้อมมาแล้วมันจะถ้ามันหลุดสองมันก็เข่าหนึ่ง
ครับงั้น
อ่าเมื่อกี้เห็นว่าถ้ามันหลุดแมันว่ามันหลุดมันก็มาเข่ายังเหลือเลขวิ่งมันว่าเมื่อกี้นี่ผมให้หกแปดไปนอ
ครับ
เออ มันเหลือแต่หกเป็นเลขวิ่งอะนะแต่ว่าผมจับคู่มันก็บ่ถือละไก่ก่อนมาเฮาบ้างหมดละมานี่งวดนี้ละงวดเข่านะมันในสามงวดมันจะต้องเข่างวดหนึ่งแหมล่ะผมก็ซ้อมๆอืมเอาวิ่งหกกับสามมั้ง
แม่นแม่นอาจารย์ตะเกา อื บน
วิ่งหกกับสามเดี๋ยวผมใส่แว่นตาก่อนเอาแต่ตาเบิ้งกับมั่วไปได้เบิ้งโดนเนี่ยกับมั่วเว้ากับละ
บนล่างคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
เออเว้ากับลายไปละหมอเอ้ยเว้าก็ดีไหลไหลไปโลดได้เรื่องเทือนั่นน่ะหูก็บ่ดีพันเนาะ
ครับผม
อันวิ่งกับสามเนอะบนล่างน้ำกันเด้อหมอเด้อ
ครับ
เออหกกับสามบนล่างด้วยกันบาทนี้กาจับคู่เรียกผมสิคือไทยบ้านในเมืองบนบ่ล่ะสามศูนย์หมอ
สามศูนย์นะครับ
เออหกศูนย์
หกศูนย์
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
สิเอาเต็มสูตรไปบ่นี่หมอ
เจ็บสูตรเท่าไหรอาจารย์
มันมีเลขทั้งหมดหกตัวแล้วคนเต็มสูตรของมันน่ะ
เอาเอาหกตัวเลยอาจารย์
แต่ว่าผมสีเนี่ยในแค่สองตัวน่ะ ผมว่าสิให้ไปสี่กับคันนิ่งอยู่ตัวที่ตัดออกไปเนาะหาลังเธอมันเป็นไปจังสั้นเนาะ
ครับครับ ครับ
เสียดายน้ำกลนเอาเป็นที่ผมมันบ่ทันได้ให้ก็มีหกห้า
หกห้า
เออแล้วก็สามห้า
ครับผม
เออตามปกติขันนั่นก็เป็นตัวกันไปทำนองนี่ล่ะเออแต่ว่ามาร่วมที่นี่มันก็บ่หลายเกินน่าเกลียดแล้วเนาะหมอเนาะ
ครับหกตัวพอดี
เออ เอาเอาเอาเลขสามตัวนี่ผมสิให้ไปจัก เอาจักสามเอาจักสี่ชุดรถเนาะหมอเนาะ
ครับ
เออก็คงบ่หลายดอกเพราะว่าผมก็สีวงให้อยู่ผมก็สิเน้นให้อยู่ก็มีแค่สองชุดนั่นล่ะชุดนี้เป็นอันอีกสองชุดก็สิเป็นอันรองก็มีหกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
เออหกหกหนึ่งแล้ววันนี้ตัวที่สองห่วยมันคือสิหลายจังละหกคือสองสองสองมันก็มาหลายแล้วได้เนาะมาบนต่างแดนเนาะใส่ลายอยู่มีแต่มาผมเมืองแล้วมันสามสี่หางวดเนาะ
ครับ ช่วงนี้ตายสองยันเท่านั้น
สองหกหกศูนย์เนาะ
หกหกศูนย์
เอาบนทั้งหน้า ตัวที่สามอ่ามันคือสองห้าหกหมอ
สองห้าหก
สองห้าหกตัวที่สี่ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
นี่สินี่ละสี่สูตรนี่แหละวันนี้กาวงกลมโตหกหกศูนย์กับหกหกหนึ่งมานี่เลขสองโตกานี่ละหกศูนย์หกหนึ่งเด้อหมอเด้อ
อืม หกศูนย์
อืมกาหาลังเทือไอ้พี่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นกายเพิ่นปีแล้วเนี่ยหาลังเทือมันนั่นบอกว่าผมกับปักหลักบ่ได้ว่าสิกลับบ่นะก็ไอ้กลับกลับเบิ่งแม่เอาเบิดเท่านี้ได้หมอเด้อทวนทวนมึงดู
ครับ ได้ไปตุยทวนครับผม
ทวนทวนมึงดู
ก็วิ่งวิ่งหกกับสาม
ครับ
วิ่งหกกับสามจับคู่กับสามศูนย์หกศูนย์สามหนึ่งหกหนึ่งหกห้าสามห้า สามตัวก็มีหกหกหนึ่งหกหกศูนย์สองห้าหกแล้วก็ห้าหกสามค่ะ
ครับ
อืม
ครับครับ
ถูกต้องนะอาจารย์เนาะ
เออการเน้นนี่ละอันที่ผมหมายไปนี่ละให้ว่าอย่างละสองหางซุ่มบ่ได้เน้นก็ถือว่าเป็นเลขตัวรองเด้อหมอเด้อ
ครับผม
บานี้ในเลขวิ่งนั่นผมเน้นวงผมเพิ่นแน่นังตัว FC เพิ่นสงสัยว่าสิเน้นตัวไหนเนาะเลขสองตัวผมผมมักหกอะนะ
ครับ
วงผมหก
วิ่งมาโคกเนาะอาจารย์เนาะ
กันเพิ่นมี เออเพิ่นมีตัวดีตัวหยังของเพิ่นนั่นว่าโอ้เด่นละเลขผมนี่มีตัวเดียวแต่หาคู่บ่ได้เพิ่นมาเสียบใส่แน่เห็นบ่เมื่อกี้นี่ถ้าเพิ่นมีสองเลนในใจเพิ่นมาเสียบใส่หกเพิ่นได้โลดได้
ครับผม
ผมก็จำให้บ่ถือเพราะว่าผมก็บ่รู้ว่าสิเป็นตัวใดเนาะหมอเนาะ
ครับ
เออก็ทั้งหมดทั้งมวลตัวนี้ล่ะหมอมีหยังว่ากับผมบ่นี่
อืม
คันบ่เวลาก็เว้าต่อได้อยู่เด้เดี๋ยวหาเวลาไหม
ครับผม
อืม
ครับผมอ่านะครับ
เออ
สุขภาพ สุขภาพพ่ออยู่ดีไม่แห้งเนาะอาจารย์พ่ออยู่ใดเนาะ
เออก็พออยู่ได้อยู่นั่นล่ะแต่เสียงน่ะแห้งดีอยู่ดอกเสียงนั่นน่ะว่า แต่ว่า
เสียงดัง
เอาทางอื่นบ่
เออ
เสียงมันเป็นเบาดัง
ค่ะ
อันนี้
เสียงเสียงชัดเจนดีอยู่ค่ะ
นั่น
อันอื่นบ่แข็งแรงมาพ่อ
อย่างไหนก็เที่ยวนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ที่ภูเขาของเพิ่นก็
เสียงเป็นตาร้องเพลงม่วนอยู่ค่ะ
อ่า
ก็ได้ผมกระตุ้นแล้วสองเทือเนาะงวดงานก็ขอโทษหลายๆก็เขาจะเล็กวิ่งเดี๋ยวนี้เล็กวิ่งก็คาดว่าจะบ่รู้ละหมอ
ครับผม
เออปีสุขุทุกคนสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ชูชัยหลายเด้อนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มอบแนวทางดีแบ่งปันพี่น้อง FC เนาะ
ค่ะ
ถ้าเก้ารุดสองมันก็รุดสองมันจะเข้าหนึ่งในถ้าเก้านะครับก็ลองมันเด้อนะครับมันก็รุดสองงวดแล้วล่ะนะครับสองหรือสามงวดนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเพิ่นบ่รุดโดนนะครับ อาจารย์ชูชัยเนาะวันนี้คงจะปังเด้อนะเพิ่นวงให้หกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็สามตัวหกหกหนึ่ง
ค่ะ
หกหกศูนย์นี่คือตัววงเนาะ
ค่ะ
ส่วนพี่น้องมีในใจตรงกันก็ลองเลือกกัดเบิ่งเด้อนะครับในนี่ล่ะเอาโชคๆมาๆนะอาจารย์ชูชัย
ค่ะ
คอยรวยยกช่องน้ำเพิ่นเด้อนะครับวันนี้แห้งปังครับขอบคุณอาจารย์ยุทธาลายแบ่งปันครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ